มีเรื่องตื่นเต้นเพราะว่าพื้นทุกวันนี้สามารถปกป้องเราจากเชื้อโรคได้
Sanitize เนี่ยเขา Exclusive กับเราเจ้าเดียว มีเราคนเดียวที่ทำได้
เขาช่วยปกป้องเชื้อโรคแบคทีเรีย
ใช่
พื้นของเราเนี่ยปกป้องได้นานเท่าไหร่
เขาอยู่กับเราตลอดอายุการใช้งานเลย
โอ้นี่โรงงานเขาใหญ่โตมากเลยนะ
คุณสามารถสแกน QR code เพื่อไป simulate ภาพจริงของบ้านคุณ
ลายนี้เข้ากับบ้านเราไหมทางด้านนี้คือเครื่อง
ลายนี้สีนี้ ว่า
UV ค่ะพี่ดู
ตรงนี้เนี่ยปกตินะจะใช้คนประมาณ 4 คน แต่ตอนนี้เราใช้ robot arm แทนละ ลดต้นทุนให้ลูกค้า
คลิปนี้เนี่ยนะครับสำหรับใครก็ตามที่กำลังสร้างบ้านและมองหาพื้นผมบอกเลยมีเรื่องตื่นเต้นเพราะว่าพื้นทุกวันนี้สามารถปกป้องเราจากเชื้อโรคได้วันนี้ผมพาลุยมาที่ SMARTMATT เลยสวัสดีครับมีน
สวัสดีค่ะพี่ดู สวัสดี
นี่คนนี้เป็นเจ้าของสาวสวยคนนี้เนี่ยนะครับเขาทำงานกับผมมานานเอาจริงๆแล้วเนี่ย SMARTMATT ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับจะรู้จักจากการที่ดูคลิปหลายๆคลิปที่ผมทำนะหลายๆคนที่กำลังมองหาพื้นแล้วบอกว่าโอเคชอบพื้นไม้แต่กลัวปลวกกลัวน้ำ
กลัวกันลามไฟกลัวสกปรกง่าย
ก็จะแนะนำให้ใช้ SPC ของ SMARTMATT ไม่ว่าจะเป็นบ้านของแมนการินบ้านของ CME แล้วก็อีกหลายๆหลังแม้กระทั่งบ้านของเพื่อนก้องสหรัฐ
เพื่อนพี่ก้องใช่ค่ะ
ซึ่งหลายคนจะรู้จักแต่ว่าวันนี้เนี่ย SMARTMATT ไปไกลกว่านั้นแล้วนะเพราะว่าเขามาบอกว่าพี่ดุ๊กมี SMARTMATT รุ่นที่สามารถปกป้องพี่ดุ๊กจากเชื้อโรคได้เฮ้ยมันคืออะไรเป็นพื้นไม่ใช่เหรอ
คือมัน unique มาก ๆ เลยค่ะพี่ดุ๊กเพราะว่ามีน่ะได้ไปจับมือกับทาง Sanitize เขาเป็นบริษัทที่มีนวัตกรรมในเรื่องของการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็เชื้อไวรัสมานานค่ะ แล้ววันนี้เราเอาตัว Sanitize เข้ามาอยู่ใน Product ของเรา ซึ่งมันใช้งานได้ตลอดอายุการใช้งานเลย
Sanitize เนี่ยนะครับมันเป็น Product ที่ Product ทุก Product ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันเชื้อโรคเนี่ยเราจะเห็นโลโก้ของ Sanitize ขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้มาแปะบนพื้นเราเหรอ
ใช่ มันอยู่ในเนื้อของ Product ของเราเลย นั่นแปลว่าเวลาที่เราจับเราสัมผัสเนี่ย มันช่วยให้เราปลอดภัยอะพี่ดุ๊ก
ครับ ก็คือหมายถึงว่าถ้าเราปูพื้นด้วย SPC ของ SMARTMATT รุ่นที่เราไปทำงานร่วมกับ Sanitize เราเข้าบ้านมาเนี่ยเขาช่วยปกป้องเชื้อโรคแบคทีเรียผมว่าอันนี้มันเป็นนวัตกรรมที่ไม่ใช่แค่เรื่องพื้นหรอกวิธีการและกระบวนการต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราเล่ากันแสดงว่านี้ออกมาเป็นรุ่นใหม่
เป็นรุ่นชื่อ SMARTMATT X ค่ะพี่ดุ๊ก
ที่เห็นอยู่อันนี้เหรอ
ใช่ ก็คือตัวเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว มีโอ้โหนี่มันหนาขึ้นแล้วก็ยาวขึ้นน่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตัวเนี้ยมินให้เนื้อคอบอร์ดเนี่ย6มิล แล้วก็มี backing อีก 2 มิล ก็เป็น 8 มิล ตัวเนี้ยยาว1.50 เมตรปูเข้าไปปุ๊บเนี่ยบ้านก็จะดู grand ค่ะพี่ดุ๊ก และที่สำคัญเนี่ยพอเขาหนาปุ๊บเนี่ยเขาจะคงทนใช้งานได้ยาว
ใช่
อันนี้รับประกัน 15 ปี
ทนขึ้นแผ่นที่หนาขึ้นเพราะฉะนั้นบ้านก็จะดูแบบว่า Luxury ขึ้นดูแกรนด์ขึ้น
ใช่ อีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่ดุ๊กมินใส่เป็นตัว
ครับ
wear layer ที่เป็นชนิดกันเหลือง นั่นแปลว่าพื้นของเขาเนี่ยจะเก่ายาก บ้านเนี่ยก็จะดูเหมือนใหม่ตลอด
โอ้โห
นี่เป็นนวัตกรรมที่เราใส่เข้าไปค่ะพี่
คุณนี่ไปไกลมากเลยนะกระบวนการในการที่เราทำตัวนี้เนี่ยในเมืองไทยใครๆก็ทำได้ไหม
ไม่ค่ะพี่ดุ๊กเพราะว่า Sanitize เนี่ยเขา Exclusive กับเราเจ้าเดียว
เจ้าเดียวในประเทศไทย
มีเราคนเดียวที่ทำได้
เจ๋งจริงๆ ตัวนี้คืออะไร
ตัวนี้คือฟิล์มค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่ดุ๊กเข้าไปดูในโรงงานอยู่ค่ะเพราะว่า
โอ้ยดีเลยเพราะว่าที่เรามาเนี่ยเรามาถึงโรงงานแล้ว เราจะได้เห็นกระบวนการ
ใช่
อย่างตัวนี้เป็นฟิล์มที่ทำให้เราเลือกได้ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยต้องการเป็น
สีอะไรใช่ค่ะ
อะไรต่าง
ซึ่งตัวฟิล์มเนี่ยเขาก็จะใช้เทคโนโลยีในการผลิตที่เรียกว่ามันจะไม่ใช่ดิจิตอลค่ะพี่ดูคือการงานตัวลายของเขาเนี่ยจะละเอียดภาพเนี่ยจะคมชัด
อืม
แล้วตัวเขาเนี่ยทำจาก PVC ดังนั้นเนี่ยในกระบวนการผลิตเราจะใช้วิธีการละลายติดกัน พื้น SPC ก็เลยไม่มีสารฟอร์มาลดีไฮด์เพราะใช้การ melting
อื
ติดกันระหว่างชั้น
ม อ่ะ
ไม่มีส่วนผสมของกาว
ไม่มีกาวเพราะฉะนั้น
ไม่ก็เลยไม่มีฟอร์มาลดีไฮด์ใช่ค่ะปลอดภัย
ปกป้องปลอดภัย
แล้วเราได้ floor score ด้วยคือ indoor air quality ในบ้านลูกค้าเนี่ยได้รับการ confirm แล้วว่าปลอดภัยจริง ตัวนี้แหละค่ะ
อ๋อ
wear layer ที่เมื่อกี้เราพูดว่ามันเป็น anti yellowing ก็คือทำให้มันเก่าช้า คือถ้าเป็น wear layer รุ่นเก่าๆเนี่ยมันจะเป็น wear layer ปกติ แต่อันเนี้ยมันจะเป็น PVC ชนิดพิเศษค่ะพี่ดุ๊ก
เพราะฉะนั้นมันจะใหม่อยู่ตลอด
มันจะทำให้พื้นดูใหม่อยู่ตลอดเหลืองช้า
แล้ว ทำไมถึงเวลาที่พี่มาสัมผัสพี่รู้สึกเหมือนสัมผัสไม้อะ
เพราะว่ามันเป็นเสี้ยนค่ะ เราพยายามจะ Copy เสี้ยนไม้จริง ให้มันตรงกันกับตัวลาย
กับลาย
ใช่ ใกล้เคียงค่ะ พี่ดุ๊กไม่100%แต่ว่าจะบอกว่าใกล้มากๆ เราเรียก texture นี้ว่า real wood เพราะมันเหมือนไม้จริงมาก
คือผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เคยสัมผัสจะยอมรับว่ามันเหมือนแต่ใครที่ไม่เคยสัมผัสแวะไปสัมผัสได้เพราะเขาจะออกบูธใช่ไหม
ใช่ค่ะที่งานบ้านและสวนค่ะ
ที่ไหน จัดที่เมืองทองวันที่เท่าไหร่
24 ตุลาถึง 2 พฤศจิกาค่ะ
แวะไปเดี๋ยวผมไปหาสักวันหนึ่งดีกว่าวันที่25 ดีไหม้
เย ดีเลยค่ะพี่ดุ๊ก
นะเดี๋ยวแวะไปเจอกันด้วยนะครับแต่ว่าในเมื่อพี่มาแล้วอ่ะพี่จะขอลุยเข้าไปดูโรงงานนิดนึง
ได้เลยค่ะ
เสริมความมั่นใจและแอบดูไงว่าเขาทำยังไงเพราะฉะนั้นจริงๆทุกวันนี้เวลาที่เราจะเลือก Product เนี่ยสวยอย่างเดียวไม่พอต้องสวยและเก่งด้วย
ต้องปลอดภัยด้วยโอ้
เหมือนเจ้าของอ่ะ <laughs> แล้วแอบไปเดินดูดีไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
เนาะ โอ้นี่โรงงานเขาใหญ่โตมากเลยนะอันนี้อะไรครับ
ตรงนี้จะเป็นไซโลที่เราเอาไว้เก็บตัว PVC กับตัวแคลเซียมค่ะ ซึ่งจะเป็นกระบวนการแรกในการผลิต
PVC กับแคลเซียมจะอยู่ในไซโลนี้แล้วก็จะถูกส่งต่อไปด้านในในกระบวนการผลิตได้ยินเสียงเราไหม
ใช่
<laughs> แต่ว่าสังเกตโรงงานที่นี่เนี่ยจะใช้คนไม่เยอะมาก
ใช่ค่ะพี่ดุ๊กเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยของเราจะเป็นระบบ automation เพราะว่าเราจะได้ควบคุมการผลิตให้มีคุณภาพ อย่างตัววัตถุดิบที่เราใส่เข้าไปเนี่ยจะใช้วิธีการชั่ง auto หมด ใช่ค่ะ
เพราะระบบของโรงงานจะเป็นแบบ auto หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแบบว่าเรียกว่ามีประสิทธิภาพมีความเป๊ะในเรื่องของคุณภาพ
ใช่ ต้องค่ะ
นะครับตัวนี้หลังจากไซโลออกมา
เครื่องอะค่ะ ก็จะทำการดูดตัว material เข้ามาในหลอดนี้
นี่ไงเขามีบทแบบว่าแคลเซียม PVC
พวกนี้ก็จะเป็นตัว waste ที่เหลือจากอย่างตัวที่เราผลิตผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เล็กๆ น้อยๆ เราก็จะเอากลับมาบดเป็นรีไซเคิล
ไม่ทิ้งเลย
ไม่ทิ้งเลย แต่ไม่ใช่ PVC recycle นะคะพี่ดุ๊ก
โอเค
เพราะว่าถ้าเป็น SPC เกรดต่ำอะค่ะ เขาจะใช้ PVC เกรดรีไซเคิลแต่เนี้ยเราอะแค่เอา Product ของตัวเองมาบดแล้วก็เอากลับเข้ามา reuse ใหม่เท่า
โอเค ใช้เฉพาะ Product ของตัวเอง
ใช่
เกรดดีของเรา
ใช่ค่ะ
แล้วบดใช้ใหม่ บดเสร็จแล้วส่งเข้าเครื่องนี้แล้วไปไหนต่ออ๋อนี่ไงเมื่อกี้ที่เราดูอยู่แผ่นฟิล์ม
ระวังร้อนนะคะพี่ดุ๊กเพราะว่าตรงนี้ใช้อุณหภูมิประมาณ200กว่าองศา
โอเค อ๋อ
ใช่ค่ะ
พี่เห็นแล้วไอ้แผ่นที่เราผสม
เครื่องมันก็จะถูกดูด raw mat ทั้งหมดเข้ามาในนี้ค่ะเสร็จแล้วเขาก็จะปั่นปั่นปั่นออกมา
แล้วรีดออกมาเป็นแผ่นนี้
แล้วก็รีดออกมาเป็นแผ่นนี้ใช่ค่ะ
แผ่นนี้เสร็จเรียบร้อย
ตัวฟิล์มที่พี่ดุ๊กเห็นแล้วก็ตัว wear layer เมื่อกี้
อ่าฮะ
ก็จะถูกปล่อยตกลงมาจากข้างบนค่ะพี่ดุ๊กแล้วก็เอามาละลายติดกันที่เครื่องนี้ค่ะ
ไอ้ตัวบดตัวนี้นอกจากละลายแล้วสร้าง texture ด้วย
ใช่ค่ะก็จะมีลูกกลิ้งสุดท้ายที่เป็นตัวกดเสี้ยนค่ะพี่ดุ๊ก
อ๋อ แล้วเขามีตัวคัตเตอร์ตัดชิ้นงานที่มันเกิน
ตัด ข้างก่อน
แล้วก็เอากลับไปใช้
ใช่
แล้วเขาก็ค่อยๆเคลื่อนตัวออกมาแต่ดูเหมือนว่ามันยังไม่เซ็ตตัวนะตรงนี้
ใช่ในระหว่าง ใช่ค่ะแต่ว่าพอถึงท้ายลายเขาก็จะเซ็ตตัวแล้วตรงนี้เราก็จะใช้พัดลมค่ะในการให้ความเย็นค่อยๆให้เขาค่อยๆเคียวตัวออกมาเรื่อยๆค่ะพี่ดุ๊ก
เปล่า ก็เลยมีระยะให้เขาเซตตัวจนมาเป็นตรงนี้เฮ้ยแล้วก็มี texture อย่างที่บอกเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าผิวหน้ายังเงาอยู่เดี๋ยวเราต้องเอาไปทำกระบวนการต่อไปค่ะเพราะเวลาใช้ความร้อนเยอะแล้วเขาจะเงาค่ะ
อะไรเนี่ย อันนี้คือตรวจพวกคุณภาพต่างๆ
กระบวนการตรวจค่ะพี่ดุ๊กจริงๆเราจะใช้แค่ QC ที่ควบคุมที่ท้ายลายค่ะ
ปกติต้องตรวจสอบอะไรยังไงครับ
การตรวจสอบเราจะตรวจสอบเรื่อง dimension ความกว้างความยาวของแผ่น
ขนาดของมันก็คือสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็จะใช้แผนกนี้ในการที่จะควบคุมตรวจสอบว่าไอ้เจ้าเครื่อง
ตรวจสอบ
smart ทั้งหลายแหละที่ทำให้เราเนี่ยทำงานเจ๋งจริงไหมไอ้ที่กองกองนี่คือเสร็จแล้ว
อันนี้คือเราจะต้องทิ้งไว้ 24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมง
ใช่พอออกมาจากตรงนี้ค่ะเราจะทิ้งแผ่นไว้ก่อนพอครบ
ครับ
24 ชั่วโมงปุ๊บเราถึงจะเอาไปเข้าเครื่องนู้นทางด้านนี้คือเครื่อง UV ค่ะพี่ดูตัวนี้จะเป็นเครื่องที่เราใส่สาร สี UV เข้าไปเพื่อจะให้เขาเนี่ยป้องกันรอยขีดข่วนแล้วก็ป้องกันสารเคมีด้วย
เดี๋ยวเราแกล้งพวกนี้ดีกว่าไปไหน จะหนีไปไหนนี่หนึ่งคนสำคัญของโรงงานนี้คนนี้เขาเป็นใครเหรอ
เขาเป็นคนรู้จักค่ะ
เป็น General Bay ครับ
General Bay คนนี้แหละก็เป็นคนที่ช่วยผุดไอเดียสำหรับโปรเจกต์ใหม่ก็คือ
ช่วยควบคุมโรงงาน
SMARTMATT X แล้วก็คุมโรงงานคุณลิชชี่นะเฮ้ยเจ๋งมากงานคนนี้ทันสมัยมากแล้วก็มีความเป็นแบบโรงงานที่เป็น Smart Factory จริงๆ
ได้ครับงั้นผมจะโชว์ความ smart อยู่ทางโน้นมี
ไปดิไปดิ
robot ตอนนี้เราก็พยายามทำให้โรงงานของเราเป็น Smart Factory นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยปกตินะจะใช้คนประมาณ 4 คน แต่ตอนนี้เราใช้ robot arm แทนละ มันทำให้ 1 คือ Quality เนี่ยดี แล้วก็ได้ Production มากขึ้น ลดต้นทุนให้ลูกค้า
อ๋อ นี่หลังจากเคลือบทุกอย่างเคลือบ UV ก็แปลว่า Product เราเนี่ยก็จะมีความ matte มีความคงทนและช่วยปกป้องเชื้อโรคให้กับเราได้แล้ว แต่ว่าจับเขาอาบน้ำซะงั้นอ่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราต้องเอาเขามาน็อกน้ำเย็นค่ะพี่ดุ๊กกระบวนการนี้จะทำให้แผ่นเรามีความเสถียรมากขึ้นคำว่าเสถียรก็คือยืดหดตัวน้อย ไม่ใช่ว่าเอาไปปูแล้วก็เกิดร่องหรือว่า
ไม่เหมือนไม้จริง
ใช่ เดี๋ยวมันหด เดี๋ยวมันขยายเพราะอากาศบ้านเรามันสวิงอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนออกมาเนี่ยอบมาร้อนๆก็มาน็อกน้ำเย็นไว้ตรงนี้นะฮะ
แล้วก็จะมี QC รออยู่ตรงนู้นค่ะ
กระบวนการนี้คืออะไร
เป็นกระบวนการที่ทาง QC ของเราเนี่ยค่ะ จะต้องวัดความเงาว่าแต่ละแผ่นเนี่ยใช่ค่ะ
เครื่องนี้เหรอฮะ
แล้วน้อง QC อ่ะจะต้องวัดทุกแผ่นว่าสารที่เราเคลือบมาตัวสี
อ๋อ
UV ใดๆเนี่ยมันมีความสม่ำเสมอหรือเปล่า ไม่งั้นเดี๋ยวเอาไปปูให้ลูกค้าแล้วมันมีสีเงาด้านเงาด้านอย่างเงี้ยค่ะพี่ดู
มันจะสังเกต สวยจังเอาไปปูทั้งอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ บางคนก็เอาไปใช้ทำผนัง ครับ
เจ๋ง
สามารถฟังก์ชันได้หลายอย่าง บางคนเอาไปทำ counter top กลายเป็น counter top sanitize anti bacteria
ครัวเคอนี้ปลอดภัย
ได้ครับ
เราไปดูไซส์ที่เป็นปกติของเขากัน
เราเอาแผ่นใหญ่ที่เราได้เมื่อกี้ค่ะพี่ดูมาตัดเป็นแผ่นเล็ก
ฮะ
แล้วก็ตีลิ้นล็อก เพื่อให้เขาสามารถปูได้โดยที่ไม่ต้องใช้กาว
อ๋อนี่ไง ก็อย่างที่ผมเคยทำให้ดูหลายๆคลิปมันเป็นระบบคลิกล็อก
ใช่ค่ะ
มันก็ปูแบบตีเนียนเลย
ใช่
ไม่ต้องใช้กาว
ใช่ค่ะ ถ้าพี่ดุ๊กจะสังเกตอะค่ะ คือตัวลิ้นล็อกของเราเนี่ยจะเป็นแบบ seamless ก็คือพอปูไปปุ๊บมันจะชิดสนิทกันโดยที่ไม่มีร่องค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ทำยากมากค่ะ เวลาทำเนี่ยจะใช้เวลานาน เพราะว่ามันต้องปรับให้มันเป๊ะจริง
เพราะฉะนั้นเราเดินจะไม่สะดุด
ๆใช่
คุณพยายามทำอะไรฮะคุณลิชชี่
คือตรงนี้เนี่ยเรา test ว่ามันสะดุดไหมด้วยที่การเลื่อนไปเลื่อนมาครับ
ขอลอง นี่ถ้าเกิดมันสะดุดเราทำไงอ่ะก็ต้องปรับ
ก็ต้องหยุดเครื่องแล้วก็ปรับทำใหม่
อ๋อ
ซึ่งตรงเนี้ยค่ะ เราก็ต้องดูว่าเอ้ยมันได้ฉากไหม100%หรือยัง ซึ่งเราจะต้องวางชิ้นงานอะบนโต๊ะกระจกเท่านั้น
เอาเหรอฮะ
เพราะมันจะต้องเนียนมาก
ก็เป็นอันว่าถ้าเกิดทุกอย่างเป๊ะตรงนี้สิ้นสุดพิธีกรรมของเราแล้วอย่าง
ก็ต้องไปติด backing อีกค่ะ
เราก็ไปแพ็ค
เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งคือตัว click lock ที่เราทำเป็นเขาเรียกว่า straight edge เนี่ยไม่มี V groove เนี่ยมันทำให้ไม่มีสิ่งสกปรกเนี่ยเก็บในร่องด้วยมันทำให้พื้นเนี่ยดูใหม่ตลอดไม่ใช่มีร่องดำๆครับผม
แทรกเข้าไป ไม่มีทางมีเชื้อรา <laughs> ขายของเก่งไหมคุณผู้ชม เสร็จสิ้นพิธีการ
ก็จะได้ออกมาเป็น SMARTMATT X กล่องนี้เลยค่ะพี่ดู
กล่องนี้สวยมากแล้วเราจะดูไงอ่ะอ๋อเราแอบเปิดดูตรงนี้ได้นี่
แอบเปิดดูได
เปิดได้ไหมอ๋อนี่คือสี
้ ทำมาเพื่อให้ลูกค้าสัมผัสอยู่แล้ว
ตัวนี้เนี่ยเรามี Room Visualizer ด้วย แปลว่าคุณสามารถสแกน QR code ซึ่งอยู่บนหน้ากล่องเนี่ยครับ เพื่อไป simulate ภาพจริงของบ้านคุณกับพื้นของเราเพื่อเห็น
ลายนี้สีนี้
ลาย
ลายนี้
ว่า
นี้สี
เข้ากับ
mood and tone เป็น
นี้
บ้านเรา
ยังไง
ว่า mood and tone เป็นยังไงเลย
ไหม ใช่
คุณนี่จะไฮเทคไปถึงไหนโรงงานก็ทันสมัยผลิตภัณฑ์ที่ทำออกมาเนี่ยก็ล้ำสมัยก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยผมมั่นใจในการที่จะแนะนำให้หลายๆคนได้รู้จักเลยโดยเฉพาะรุ่นใหม่ของเขา SMARTMATT X ที่ปกป้องเราได้
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่เราทำออกมาเนี่ยนอกจากปูพื้นก็แอบเห็นตรงนี้ซึ่งพี่ว่าสำคัญนะ
ใช่ค่ะ เป็นราวบันไดค่ะพี่ดู คือตอนที่เราทำพื้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็คิดว่าเฮ้ยเราจุดไหนที่มันเป็น touch point ที่ลูกค้าเนี่ยจะต้องไปสัมผัสได้อีก เราก็มีตัวราวบันได ซึ่งปกติเนี่ยเราทำตัวบันไดอยู่แล้ว แล้วบันไดเราก็ใส่ sanitize ด้วย
ก็คือทั้งบ้านเลยทั้งบันไดราวจับพื้น
ทางบ้านเลยใช่ใช่ค่ะ แต่ว่าตัวราวเนี่ยเราให้ความสำคัญมาก เพราะว่ายังไงซะเวลาที่เราจับลูกบิดหรือกลับมาจากข้างนอกปุ๊บเนี่ยยังไงเราต้องจับราว แล้วมันเป็นจุดที่ใครๆก็มาสัมผัส เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นจุดกระจายเชื้อโรคที่สำคัญอย่าง
แต่อันหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะมีคำถามก็คือว่าคุณเคลือบอะไรก็ตามปกป้องเราที่ทำงานร่วมกับ Sanitize เนี่ยพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือพื้นของเราเนี่ยปกป้องได้นานเท่าไหร่ไม่ใช่ว่าเคลือบแล้วเสร็จแล้วก็เดือนหนึ่งก็ต้องมาเคลือบใหม่หรือว่า2เดือนต้องมาเคลือบใหม่
เขาอยู่กับเราตลอดอายุการใช้งานเลยค่ะพี่ดุ lifetime อันนี้จริงๆ
Lifetime
lifetime ปกติของที่เมืองนอกเนี่ยเขาจะใช้เวลาประมาณ 30 ปีที่อยู่กับเรา
ก็คือถ้าเราไม่เบื่อพื้นแล้วเปลี่ยนซะก่อนเนี่ย
ใช่ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าน่าจะเบื่อก่อน
เขาก็ยังอยู่ เปลี่ยนบ่อยๆนะ <laughs> ใช่ไหมอารมณ์นั้นเพราะว่ามีให้เลือกหลากหลายเลยตัวนี้อะไรอ่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นประตูค่ะพี่ดุ๊ก
อ้าวตกลงคุณทำประตูด้วยเหรอ
ใช่ ก็เป็น Product ใหม่ค่ะ ซึ่งจะมีการ X กันกับบริษัทบำรุงไทยค่ะ ก็คือเอาตัวแผ่นของเราเนี่ยค่ะ ที่มีตัว Sanitize เนี่ย แล้วก็เอาไปทำเป็นประตูขึ้นมา ซึ่งจะสามารถแมทสีได้ตรงกันกับตัวทั้งบันไดแล้วก็ตัวพื้นเลยค่ะพี่ดุ๊ก
อ๋อแต่นี่ต้องทำงานกับบำรุงไทยซึ่งจริงๆเป็นบริษัทเริ่มต้นของธุรกิจบริษัทแม่นะฮะก็ทำเรื่องประตูแต่ว่าอันเนี้ยก็มาต่อยอด
เป็นบริษัทแม่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นทั้งบ้านมันก็คุมโทนได้หมดเลยนะฮะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของดีไซน์
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยทำงานร่วมกับ Sanitize หมดเลย
ใช่ค่ะ แต่ก็เราก็จะแบ่งเป็นรุ่นค่ะ บางทีก็เรียกรุ่น
ครับ
Pro Guard รุ่น SMARTMATT X ก็เอาไว้ตอบโจทย์ลูกค้าในหลากหลายสไตล์
โอเคพี่เข้าใจแล้วถ้าเป็นโปรกาดก็อาจจะเป็นหน้าตาคล้ายๆรุ่นโปรเดิมของเราที่มันมีการปูกันลักษณะแบบปูก้างปลาได้อะไรบ้างอย่างที่พี่เคยใช้แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเป็น
ใช่
SMARTMATT X อันนี้สามารถที่จะขยายดีไซน์ไปได้กว้างขึ้น
ใช่ค่ะ
ถูก และทั้งหมดนี้ก็คือ Product ที่เขาภาคภูมิใจนะครับของ SMARTMATT SPC SMARTMATT เนี่ยผมแนะนำให้หลายคนรู้จักมานานแล้ว แต่วันนี้เรากำลังจะแนะนำอีกหนึ่ง Generation ของ SMARTMATT ที่ปกป้องเราจากเชื้อโรคได้ นั่นก็คือ SMARTMATT X ฝากเอาไว้ด้วย แล้วก็ย้ำอีกนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครว่างนะ หาเวลาแวะไปเจอผมวันที่ 25 ตุลาที่บูธของเขาช่วงกี่โมงเดี๋ยวขึ้นเอาไว้ให้แล้วกันนะ โอเค แล้วเจอกันขอบคุณและก็ดีใจที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชม ยิ่งเห็นยิ่งมั่นใจในการที่จะบอกต่อครับ ขอบคุณทั้งสองคนทั้งมีนและก็ริชชี่นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่ดูสวัสดีค่ะ